สวัสดีค่ะ พบกับช่อง CHAMP Chanal กับแนวทางยี่กีนะคะ กับแอดคนเดิมค่ะ วันนี้นะคะแอดจะมาสอนสูตรยี่กีของ ห้า นาทีนะคะ สูตร ห้า นาที ง่ายๆเลยคือเราต้องคิดไวหน่อยนะคะ แอดเลยแนะนำเป็นวิธีการรูดเจาะนะคะ ง่ายแล้วก็คิดง่ายด้วย เครื่องคิดเลขนะคะ ใช้เครื่องคิดเลขธรรมดาเลยนะคะ ใช้เครื่องคิดเลขธรรมดาเลย เดี๋ยวแอดจะทำให้ดูนะคะ วันนี้แอดใช้ผลของเว็บ ดี เอ็น เอ Base ค่ะ ดี เอ็น เอ Base ห้า นาทีนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีลิงก์สมัคร แอดไลน์มาหาแอดได้ตาม ไอ ดี ตามชื่อช่องเลยค่ะ CHAMP Chanal สะกดตามชื่อช่องแบบนี้เลยนะคะ หรือที่ขึ้นเป็นลายน้ำที่หน้าจอนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ วิธีการเล่นนะคะ วิธีการเล่น แนะนำให้ฟังแอดก่อนนะ วิธีการวิธีการคิดก่อน วิธีการคิดเราจะใช้สองตัวบน เอ้ยสามตัวบนค่ะ สามตัวบนบวกกับสองตัวล่างและใส่เปอร์เซ็นต์ค่ะ อย่างรอบที่หนึ่งเดี๋ยวเราคิดเลย สามตัวบนก็คือ หนึ่ง สาม ห้า บวกด้วย สองตัวล่างคือ เจ็ด หก และใส่เปอร์เซ็นต์ค่ะ ทีนี้เราก็จะได้เป็นหน้าจุดกับหลังจุด หน้าจุดกับหลังจุดนี้เล่นยังไงนะคะ เราจะใช้ เจ็ด กับ หก เอาไปรูด สิบเก้า ประตูค่ะ ใช้ เจ็ด กับ หก เอาไปรูด สิบเก้า ประตูค่ะ ทีนี้วิธีการที่แอดแนะนำนะคะ แอดแนะนำให้เล่น อันนี้คือตามทุนของเพื่อนๆเลยนะคะ แนะนำให้เล่นตัวหน้าจุดเป็นสองเท่าของตัวหลังจุด สมมติว่าเรารูดเจ็ดนะคะ ตัวหน้าจุดเรารูดเจ็ด สองบาท เรารูดรูดหกแค่หนึ่งบาท แบบนี้นะคะ แอดจะเน้นตัวหน้าจุดนะคะ รูดเจ็ด สองบาท รูดหก หนึ่งบาทนะคะ โอเคค่ะ อย่างรอบที่คิดพร้อมกันเลยเนาะ รอบนี้นะคะ เราก็จะรูดเจ็ดกับหกค่ะ และก็เจาะด้วยนะคะ วิธีการเจาะก็ใช้เนี่ยค่ะ เลขในนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นเจาะเป็น เจ็ด หก เจ็ด สาม เจ็ด สอง แล้วก็ หก สาม หก สอง นะคะ รอบนี้เราเข้าที่ เอ่อ รอบนี้เราเข้า ศูนย์เจ็ด นะคะ เข้าที่ตัวหลักเลย เพราะฉะนั้นอ่าหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท คิดไว้ก่อน หนึ่งร้อยแปดสิบ รอบต่อไปค่ะ สามศูนย์เจ็ด บวกด้วย แปดสาม นะคะ บวกด้วย แปดสาม ใส่เปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เป็น หนึ่ง กับ แปด นะคะ เวลาคิดก็จะคิดเป็น หนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งหนึ่ง แปดหนึ่ง ซ้ำไปแล้ว แปดหก แปดห้า นะคะ ถ้าเจอตัวแบบนี้นะคะ ตัวซ้ำกันแบบนี้นะคะ ก็ให้ใส่ซ้ำไปด้วย สมมุติว่าเนี่ย มันมีตัวเลขซ้ำกัน เพราะฉะนั้นรอบนี้เราจะเน้นเบิ้ลด้วย อันนี้ผลมันออกมาแล้ว เพื่อนๆบางคนอาจจะบอกว่าเออผลมันออกมาแล้ว ถึงจะมาพูดได้ แต่อันนี้ตอนที่แอดเล่น แอดก็คิดแบบนี้นะคะ แอดก็ใส่แปดแปดไปเหมือนกันนะคะ วิธีการคิดถ้าเราเจอเลขซ้ำกันในรอบ เพราะฉะนั้นให้เราติดเน้นเบิ้ลเป็นเจาะไปด้วยนะคะ อย่างรอบนี้แอดก็จะติดแปดแปดไปด้วยในการเจาะ ก็จะได้ที่แปดแปด รอบนี้แอดก็จะได้เป็นทั้งเจาะทั้งรูดเลยนะคะ ทั้งเจาะทั้งรูดเลยก็จะอยู่ที่เก้าสิบกับ เราคิดธรรมดาเลยนะ เก้าสิบ บวกกับอีกตัวเจาะของเราอีกก็เป็นเก้าสิบแล้วกัน แล้วแต่ใครจะเล่นอันนี้แล้วแต่ทุนนะคะ ย้ำว่าแล้วแต่ทุนนะคะ รอบนี้คิดเป็น เพราะมันมาตัวหลัง อ่ะ แอดคิดเป็นร้อยแปดสิบแล้วกัน เพราะมันตรงตัวเจาะ อืม คิดเท่านี้ แต่ถ้าเวลาแอดเล่นตัวเจาะ แอดจะใส่เยอะหน่อย แอดจะใส่ประมาณห้าบาทนะ ตัวเจาะ ต่อไปค่ะ สองแปดแปดศูนย์เจ็ดค่ะ บวกด้วย ศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ รอบนี้ได้แปดหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ แปดหนึ่งเหมือนเดิม แล้วก็เจาะเข้าที่หนึ่งหกนะคะ มาตัวหลังนะคะ มาตัวหลัง และถ้าใครวินก็ได้สามตัวด้วยนะ อันนี้อยู่ที่ทุนเลยจริงๆ แต่อันนี้แอดคิด สำหรับที่แอดคิดนะ แอดคิดแค่รูดกับเจาะสองตัวพอ รอบนี้ได้เจาะหนึ่งหกก็เท่ากับว่า อ่ะ ร้อยแปดสิบ เพราะมันมาตัวหลัง ต่อไปค่ะ อ่า สามหกหนึ่งศูนย์เจ็ด รอบนี้เข้าหกหนึ่งนะ เดี๋ยวแอดวงไว้ก่อน สามหกหนึ่งบวกด้วยศูนย์เจ็ดใส่เปอร์เซ็นต์นะคะ ได้หกสอง หกสอง เจาะแตกหกแปดนะคะ แล้วก็มาตัวหน้าด้วย เพราะฉะนั้นรอบนี้เราจะได้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกด้วยอีกเก้าสิบบาท ตัวเจาะรอบนี้ได้เป็นสองร้อยเจ็ดสิบบาท นี่คิดแบบลงทุนน้อยมากๆเลยนะ ย้ำว่าตัวเจาะใส่อย่างต่ำก็ห้าบาทนะคะ ต่อไปค่ะ เพราะว่ามันน้อย ต่อไปค่ะ วงไว้ก่อน หกแปด หนึ่งหกแปดห้าศูนย์ หนึ่งหกแปดบวกห้าศูนย์ เปอร์เซ็นต์ อ่ะ เจอแล้ว อันนี้มันไม่มีจุด เห็นไหมเพื่อนๆว่ามันไม่มีจุด เพราะฉะนั้นเราจะใช้ตัวไหนคะ เราใช้ถือว่าตัวนี้คือตัว ถือว่าเลขสอง ตัวสุดท้ายเนี่ยคือตัวหน้าจุดค่ะ ทีนี้หลังจุดเพื่อนๆไม่มี ไม่ต้องรูด เรารูดแค่สองค่ะ รูดแค่สอง รอบนี้รูดแค่สอง ใครมีทุนก็จะใส่ไปสองบาทสามบาท แล้วแต่เพื่อนๆเลย อันนี้เราคิดแบบตั้งต้นคือสองบาท รอบนี้เข้าหกสองนะคะ ได้หนึ่งร้อยแปดสิบบาท เล่นกันแบบทุนน้อยเหลือเกิน ไปกันต่อค่ะ สามหกสองเก้าหนึ่ง สามหกสองบวกเก้าหนึ่ง ไม่มีจุด ถ้าไม่มีจุด เราก็ไม่เอาหลังจุดนะคะ โอเค รอบนี้ได้หนึ่งกับสี่ค่ะ หนึ่งสี่ รูดตัวหน้าสองบาท ตัวหลังหนึ่งบาท แล้วก็เจาะนะคะ รอบนี้ได้สี่ สี่สาม เก้าสิบบาท นะ สี่สาม เก้าสิบบาท แล้วก็ได้สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง หนึ่ง เรารูดไปสองบาทเมื่อกี้ เท่ากับว่าสี่หนึ่งเราได้เป็นสองบาท แล้วก็ได้เจาะอีกสี่หนึ่งเต็มๆเลย อีกหนึ่งบาท โอ้โห คิดอย่างทุนน้อยเหลือเกิน ก็เท่ากับว่า อ่ะ เก้าสี่ ก็เท่ากับว่าเราได้เก้าสิบบาท อ่ะ คิดช้าๆนะ เมื่อกี้เราได้สี่สาม เก้าสิบ อ่ะ ได้รูด ได้สี่หนึ่งเจาะอีกเก้าสิบ แล้วก็ได้หนึ่ง หนึ่งรูดสองบาทอีกร้อยแปดสิบ เป็นสามร้อยหกสิบบาทนะคะ เข้าใจตรงกันนะรอบนี้ เฮ้ย เราต้องได้เพิ่มอีกดิ เพราะว่าสี่มันเด้ง สี่ต้องได้เพิ่มอีก เป็นเก้าสิบบาท เป็นสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ อืม รอบนี้เราได้ทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบบาท ไปต่อค่ะ ไปต่อนะคะ สามสี่สามสี่หนึ่งค่ะ สามสี่สามบวกด้วยสี่หนึ่งใส่เปอร์เซ็นต์ รอบนี้ได้สามกับหกค่ะ สามกับหก ใส่สาม สองบาท ใส่หก หนึ่งบาท เจาะเข้านะคะ เท่ากับว่าเราได้เก้าสิบ บวกกับเก้าสิบ อันนี้เข้าใจนะ เก้าสิบ บวกกับเก้าสิบ เก้าสิบ แรกก็คือได้รูดหกนะคะ เก้าสิบ ที่สองก็คือเจาะหกแปด เพราะฉะนั้นรอบนี้ได้หนึ่งร้อยแปดสิบบาท ไปต่อ เจ็ดแปดหนึ่งหกแปด เจ็ดแปดหนึ่ง บวกด้วยหกแปด ใส่เปอร์เซ็นต์ ได้สองศูนย์ค่ะ สองศูนย์ รอบนี้มีเลขหนึ่งซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นรอบนี้ติดเบิ้ลไว้ด้วยนะ อืม สองศูนย์ รอบนี้เข้าทั้งสองทั้งศูนย์ แล้วก็เจาะเข้า เอาทีละตัวก่อน เราได้สอง สองบาทเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบแล้วนะ แล้วเราก็ได้สองแปดอีก เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบบวกเก้าสิบ ขอใช้โค้ดหนึ่ง ขอใช้เครื่องคิดเลขหนึ่งได้ไหม อืม เอาไว้ตรงกลางจะได้ไม่งง อ่ะ ปึ๊บ รอบนี้เราได้ สอง ตัวแรกนะคะ รูดสองบาท ได้หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกด้วย เจาะเข้าสองแปดอีก เก้าสิบบาท บวกด้วย ศูนย์ ได้ศูนย์ เก้าสิบบาท บวกด้วย ศูนย์สาม เจาะเข้าอีก เก้าสิบบาท รอบนี้เราได้ สี่ร้อยห้าสิบ นะ เข้าใจตรงกันนะคะ รอบนี้เราได้ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ทั้งรูด เจาะ เด้งทั้งสองอันเลย สี่ร้อยห้าสิบบาท รอบที่หนึ่งต่อไป เจ็ดศูนย์สามสองแปด เจ็ดศูนย์สามบวกด้วยสองแปด เปอร์เซ็นต์ ได้เก้ากับแปด อย่าลืมติดเบิ้ล ด้วยนะคะ รอบนี้ได้เก้ากับแปด แหมกลับหัวมาซะนี่ แต่ก็ถือว่าเราได้นะคะ เราได้แปด เก้าสิบบาทค่ะ เก้าสิบบาท เกือบเจาะแตก ต่อไปค่ะ หกแปดหก บวกด้วยสามสอง ใส่เปอร์เซ็นต์ได้ ห้ากับห้า อ่ะ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวต้องมีคนถาม ถ้าเป็นแบบนี้เราจะใช้ตัวหน้าหรือตัวหลัง นะคะ ถ้ามันซ้ำกันแบบนี้นะคะ แอดแนะนำให้ใช้เลขศูนย์นะคะ เราจะรูดรอบนี้เป็นห้า ห้าเท่ากับเป็นตัวหน้าจุด นะคะ ศูนย์เป็นตัวหลังจุด เพราะอะไร เพราะว่าบางทีเราคิดอย่างเงี้ยมันจะมี พอผลลัพธ์มันจะออกมาเป็น จุดเดียวก็จะเป็น เอาใหม่เด้อ เอาใหม่ หกแปดหก บวกด้วย สามสองเปอร์เซ็นต์ เก้าศูนย์ห้าจุดห้าสอง บางทีเราคิดออกไปเป็น เก้าศูนย์ห้าจุดห้า อย่างเงี้ย มันจะเหลือตัวเดียว เพื่อนๆก็จะต้องมาถามอีก เพราะฉะนั้นเราจะใช้ตัวหน้าจุดไปเลยนะคะ แล้วก็นับมาข้างหน้าจุดอีกทีหนึ่ง รอบนี้เราจะรูดศูนย์กับห้านะคะ ซึ่งออกมา ห้าศูนย์แปดศูนย์สอง นะคะ เท่ากับว่าเราได้ รอบนี้ เราได้ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท อืม เดี๋ยวมาลองคิดกันว่าทั้งหมดนี้นะคะ ทุนอยู่ที่เท่าไหร่ อย่างทุนอยู่ที่ สามสิบ สามสิบแปด บาท ต่อหนึ่งตัวที่เรารูด เพราะฉะนั้น ในรอบหนึ่งเรารูดสามสิบ เรารูดหนึ่งบาทก็คือสามสิบแปดบาทเนี่ยตัวหนึ่ง แล้วเราก็รูดอีกเจ็ดสิบหกบาท อีกตัวหนึ่ง ขอโทษ ต้องเป็นบวก สรุปว่ารอบหนึ่งลงทุนหนึ่งร้อยสิบสี่บาท ไม่รวมเจาะนะ ไม่รวมเจาะ แอดตีให้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทอะ ต่อรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ทีนี้รวมกันทั้งหมดสิบรอบ คูณสิบ ก็เป็น หนึ่งพันสองร้อย บาท ตั้งต้นนะคะที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท เดี๋ยวมาดูกันว่าทั้งหมดนี้เราได้เท่าไหร่ เริ่มตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า เริ่มจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ สามรอบ บวกด้วย สองร้อยเจ็ดสิบ บวกด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกด้วย สี่ร้อยห้าสิบ บวกด้วย หนึ่ง ร้อย แปดสิบ อีกที บวกด้วย สี่ร้อยห้าสิบ บวกด้วย เก้าสิบ และบวกด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ เราได้ทั้งหมด สองพันสามร้อยสี่สิบ บาทใน สิบ รอบนี้นะ ก็เอามา ลบกับ หนึ่งพันสองร้อย ทุนของเราเมื่อกี้ โอ้ย มือ มือดิฉัน กำไรรอบ กำไร สิบ รอบนี้เราได้ตั้ง หนึ่งพันสี่ร้อย นี่คือเล่นแบบทุนบาทเดียวนะคะ ทุนต่อตัวบาท สอง บาทเท่านั้น อันนี้อยู่ที่ทุนของเพื่อนๆเลยค่ะว่าเท่าไหร่ แต่วิธีการเล่นอย่างที่แอดบอกไปคือเล่นหนักตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเล่นเป็นตัวรองเอาไว้ แล้วก็เน้นตัวเจาะค่ะ โอเคค่ะ สำหรับ อี พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ด นี้แอดต้องขอลาไปก่อนนะ อย่าลืมไปดูย้อนหลังนะคะ หรือว่าลองทำทบทวนดูนะคะ สูตรนี้แอดลองกับ ดี เอ็น เอ Base แล้วก็ อ่า เยสลอตโต้ก็โอเคนะ ผ่านเหมือนกันนะคะ สำหรับที่ ใครที่ยังไม่รู้จัก ดี เอ็น เอ Base ดี เอ็น เอ Base ก็คือ เว็บใหม่นะคะ ก็คือเว็บที่เอามาแทน อ่า ชัดเจนเบสค่ะ ดี เอ็น เอ Base คือเว็บใหม่ที่เปิดมาแทนชัดเจนเบสนะคะ โอเคค่ะ สำหรับ อี พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ด นี้ลาไปก่อนค่ะ มีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ แอดจะมาตอบคำถามให้ค่ะ ใคร ต้องการจะเข้ากลุ่มก็แอดไลน์ที่ ไอ ดี ไลน์ CHAMP Chanal ตามชื่อช่องเลยค่ะ สะกดให้ถูกนะคะ CHAMP Chanal ตามชื่อช่อง ไม่ต้องเว้นวรรคนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณสำหรับสมาชิกทุกท่านเลย ที่ยัง ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจแอดอยู่ตลอดนะคะ สำหรับตอนนี้ลาไปจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะ